สวัสดีครับ ผมก้าวไก่ชัยชนะนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับผม ก็จะเป็นเฮือนฮิมน้ำนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นริมน้ำนะครับผม ที่ก้าวยืนอยู่นะครับผม ก็ส่วนข้างบนก็จะเป็นเต็นท์นะครับผม ก็บรรยากาศก็โอเคมากครับ บรรยากาศเย็นครับผม ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับผม ที่จังหวัดน่านนะครับผม ครับ ก็ตอนนี้ก้าวก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะให้ดูบรรยากาศกลางคืนอีกสักนิดนึงนะครับผม บรรยากาศกลางคืนนะครับผม ริมน้ำก็จะไหลมา โอ้โห เป็นเสียงน้ำตลอดนะครับผม ก็จะให้ดูนะครับผม จากท่าน้ำเข้ามานะครับผม ก็จะมีเต็นท์นะครับผม เต็นท์เพื่อสำหรับนอนพักนะครับ